สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ในประเด็นของผมวันนี้นะครับผมอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับ ฮุกกลมกฎเกณฑ์ทางด้านฟิก นะฮุกกลมกฎเกณฑ์ต่างๆทางด้านฟิกที่มันมีความเกี่ยวข้องกับการถือศีลอด นั่นก็คือหัวข้อว่า อะไรบ้างที่ทำให้การถือศีลอดโมฆะ และทำอะไรบ้างที่การถือศีลอดของเราไม่โมฆะนะครับเป็นคำถามที่ถูกถามกันบ่อย นะครับเพราะว่าเวลาเราถือศีลอดเนี่ยนักวิชาการก็จะถูกถามเกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าฉันทำแบบนี้ฉันไม่สบายฉันป่วยแบบนี้ฉันฉีดยาฉัน พ่น นะครับหยอดตาหยอดหูใช้ไม้จิ้มฟันใช้แคะหู นะ อินซูลิน เพนิซิลินยา แก้ไข้แก้ป่วยเติมน้ำเกลืออะไรต่างๆเหล่านี้ ทุกคนก็จะมีความระมัดระวังเกี่ยวกับการถือศีลของตัวเองเนี่ย ก็จะต้องเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปถามบรรดาอุลามะนะครับว่าตกลงแล้วสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันถูกไหม ถ้ามันไม่ถูกมันผิดทำแล้วมันผิดมันศีลอดมันเสียก็จะได้รู้กันว่าฉันจะได้ไปชดใช้ และฉันจะไม่ทำมันต่อไป แต่ถ้าหากว่ามันไม่ผิดมันไม่ทำให้ศีลอดเสียเนี่ยก็จะได้ถือศีลอดต่อไปไม่ได้ต้องชดใช้อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์พื้นฐานที่ คนที่เป็นมุสลิมทุกคนจะต้องศึกษาและก็เรียนรู้อะไรที่ไม่รู้ก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะระมัดระวังในการถือศีลอดของตัวเองนะครับ ผมก็จะ นำมาเท่าที่เวลามันเอื้อนะครับ ข้อที่1เลยนะครับข้อที่1นั่นนะมันถูกเรียบเรียงเอาไว้นะครับเป็นฟัตวาของเชคบินบาสกับเชคอุซัยมีนนะครับแล้วก็เป็นฟัตวาของเชคท่านอื่นๆด้วยเกี่ยวกับคำถามต่างๆว่าด้วยเรื่องของเสียศีลอดหรือไม่เสียศีลอดอันดับแรกเลยนะครับการถอนฟันนะครับการถอนฟัน การอุดฟันเนี่ยในขณะที่เราถือศีลอดในช่วงกลางวันของการถือศีลอดเนี่ยไปถอนฟันไปอุดฟันหมอนัด นะครับแล้วเวลานัดเนี่ยมันก็ไปตรงกับกลางวัน อุดฟันเนี่ยได้ไหม เชคอับดุลอาซิซบินบาสรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านบอกว่าการถอนฟันเนี่ยไอตัวการถอนฟันหรือว่าการอุดฟันเนี่ย ตัวการถอนฟันและการอุดฟันไม่ทำให้เสียศีลอดนะ แต่ มันมีสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการถอนฟันและอุดฟันนั่นก็คือการฉีดน้ำใช่ไหมฉีดยาฉีดอะไรเข้าไป แล้วบางทีคนที่ถอนฟันก็ต้องนอนบนเตียง แล้วก็ จะต้องในลักษณะของการนอนแสดงว่าหน้าจะแหงนขึ้นมีความเสี่ยงที่จะน้ำลงคอได้ง่ายมาก ถ้าแล้วก็ถอนฟันปุ๊บเลือดมันไหล เลือดมันก็จะไหลบางทีอุดละ ตอนก่อนอุดอะเลือด มันยาชา ยาชาเลือดมันออกมาก็ไม่รู้ตัวมันก็ไหลลงคอ ในกรณีเนี้ยถ้าน้ำไหลลงคอเลือดไหลลงคอจะทำให้เสียศีลอดในส่วนนี้ แต่ถอนฟันอุดฟันไม่เสีย แต่จะเสียด้วยกับการที่น้ำไหลลงคอกับเลือดไหลลงคอดังนั้นนักวิชาการเขาก็แนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้เลื่อนนัดไปเป็นกลางคืน นะเลื่อนนัดไปเป็นกลางคืน เพราะว่ามันระวังยาก มันระวังยากอันนี้ก็เป็นการแนะนำว่าถ้าเลื่อนนัดได้นัดเป็นช่วงค่ำช่วงกลางคืนที่ละศีลอดไปแล้วหรือ แต่ถ้ามันปวดจริงๆมันไม่ไหวจริงๆมันจะต้องไปรักษาแล้วน้ำมันลงคอไปเลือดมันลงคอไปก็ถือว่าวันนั้นเสียไป แต่มารยาทก็เสียแล้วก็ควรที่จะหยุด การกินไปจนถึงดวงอาทิตย์ตกดินเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นการให้เกียรติกับรอมฎอน อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สอง อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับคนป่วยเหมือนกัน คนป่วยถือศีลอดแต่ว่าการป่วยของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทุกข์ทรมานจนกระทั่งว่าเขาถือไม่ได้อย่างเช่นเป็นโรคหอบหืด ใช่ไหมอาจจะไม่ได้เป็นหนักที่ต้องพ่นทั้งวันเนี่ย แต่ตอนเป็นถือศีลอดเนี่ยแล้วมันเกิดอาการหอบหืดขึ้นมาหายใจไม่ออกพ่นยาได้ไหม ดูซิเคยพ่นยาไหม ไม่เคยใช่ไหมพ่นยาเนี่ยมันจะมีทั้งการพ่นแล้วก็การหยอดนะหยอดจมูกกับ พ่น ยา หอบเนี่ย อันเนี้ยฮุกกลมก็ต่างกัน นักวิชาการนะครับอย่างเช่นเชคอุซัยมีนท่านบอกว่าการใช้ยาพ่น เนี่ย เวลายามันออกมามันผ่านการพ่นมันจะเป็นละอองที่เล็กมาก ละอองเนี่ย ถ้าการพ่นเนี่ยไม่มีปัญหา พ่นเนี่ย มันไม่ลงไปกระทั่งถึงกระเพาะเราหรอก ดังนั้นการพ่นยาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา แต่การหยอดจมูกเนี่ยอันตราย เพราะการหยอดจมูกเนี่ยบางทีเนี่ยเราหยอดไปจำนวนมากเราไปบีบแล้วน้ำยาออกมาจำนวนมากเนี่ยถ้ามีความรู้สึกว่ามันขมที่คอ เสียศีลอด ถ้ารู้สึกว่ามันหยอดจมูกแล้วมันไปขมที่คอเนี่ยเพราะว่าเนี่ย โพรงจมูกเนี่ยมันมี ท่อจมูกต่อลงมาจนถึงคอแล้วก็ลงไปถึงกระเพาะ หูก็เหมือนกันนะตาก็เหมือนกันนะมันมีช่องที่ทะลุกันได้หมด แต่ทีนี้ช่องที่มันใหญ่กว่าตาและก็หูเนี่ยคือช่องจมูก ดังนั้นวิธีการที่ใช้ยาหยอดเนี่ยแล้วหยอดจำนวนมากหน่อยเนี่ยอาจจะบางทีมันเผลอไปมันบีบไปแล้วมันหยอดเยอะมันเข้าไปเยอะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันไหลมาจนถึงคอแล้วมันมีความขมที่คอเนี่ยรู้สึกที่ลำคอเนี่ยเสียศีลอด เสียศีลอด ก็ให้พี่น้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังก็ใช้ได้แต่ให้มีความระวังว่าถ้าใช้ยาหยอดแต่มันใช้จำนวนน้อยที่มันไม่ไหลลงคอไม่รู้สึกของรสขมมันเนี่ยก็ไม่เสียแต่ถ้ามันไหลลงคอเสีย นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของการพ่นจมูกยาหอบนะครับสำหรับพี่น้องที่ได้รับฟังนะครับที่เป็นโรคหอบก็ ใช้ได้ระมัดระวัง ใช้ได้ระมัดระวังแต่ยาพ่นไม่มีปัญหาแต่ยาหยอดเนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อยนึงนะครับ หยอดนิดๆหน่อยๆหยอดให้ประทังนะหยอดประทังหยอดในตามเวลาที่หมอสั่งมาแต่ไม่ต้องใช้เยอะแต่ค่อยไปใช้เยอะอีกทีนึงตอนที่ละศีลอดแล้วนะครับ แล้วก็พอพูดถึงเรื่องของ ยาหยอด การพ่นละ จมูกละเมื่อพูดจมูกก็ต้องไม่ต้องพูดเรื่องตาอีก ก็ถูกถามอีกกับเรื่องการหยอดตา ตาเนี่ยมันจะ มีท่อน้ำตา นะครับแล้วมันจะ มีโพรงเล็กๆเชื่อมต่อกันหมดหูก็เหมือนกัน ในกรณีเนี้ย เชคบินบาสถูกถามว่าถ้าฉันหยอดตาในขณะถือศีลอดหรือหยอดหูในขณะถือศีลอดเนี่ย เสียไหม เชคตอบว่าไม่เสีย ถึงแม้ว่ามันจะมีรสขมที่คอ เพราะมันน้อยมากและช่องตรงนี้มันไม่ใช่ช่องปกติที่มันจะเป็นช่องที่เราเอาอาหารใส่เข้าไปมันไม่ใช่ช่องสำหรับ ระบบอาหาร มันจึงต่อให้มันเข้าไปจนขมคอก็ไม่มีปัญหาแต่ทัศนะนี้เนี่ยเป็นหนึ่งทัศนะนักวิชาการบางกลุ่มก็บอกว่ามันเป็นอีกทัศนะหนึ่งบอกว่าถ้าขมที่คอเสียหมด แต่เชคบินบาสบอกว่าไม่เสียเพราะว่ามันไม่ใช่ช่อง ทางผ่านของอาหารตากับหูเนี่ยมันไม่ได้เหมือนปากและมันก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนกับรูจมูกช่องทางจมูก ก็ เลี่ยง ใช้นิดๆใช้หน่อยๆได้ ใช้หยอดนิดๆได้ใช้หยอดตาสักหยดหนึ่งไม่มีปัญหา แต่บางทีหยอดแล้วหยอดอีกหยอดแล้วหยอดอีก2 3หยด4หยดเนี้ยบางทีมันเยอะไปมันอาจจะไปขมที่คอก็เลี่ยงการคีราบการเห็นต่างของนักวิชาการไปก็คือหยอดสักหยดข้างละหยดหยอดได้ข้างละหยดที่มันไม่ถึงขั้นเยอะแล้วก็ไม่ไหลลงไปตามท่อแล้วก็ไปขมที่คอก็ปลอดภัยก็ถือว่าทำได้ก็ให้เราระมัดระวังหน่อย แล้วก็ออกจากการคีราบของนักวิชาการไป นะครับแล้วก็ต่อมานะครับ เครื่องช่วยหายใจ <coughs> เครื่องช่วยหายใจบางที บางคนมีเครื่องออกซิเจนที่บ้าน ออกซิเจนที่บ้านเป็นคนที่ หลอดเลือดไอหลอดลมมันตีบ ใช้เครื่องพ่นก็ไม่พอบางทีต้องใช้ถึงขั้นออกซิเจนที่บ้าน ออกซิเจนเนี่ยไม่เสีย นะออกซิเจนเนี่ยไม่เสียศีลอดนะครับใช้ออกซิเจนได้ไม่เสียศีลอด แล้วก็ต่อมานะครับในคำถามต่อมาคำถามที่4บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกไตล้างไต มีคนไปถามผู้รู้ของเรานะในประเทศไทยคนหนึ่งบอกว่าอาจารย์ ต้องไปฟอกไตอ่ะ ศีลอดเสียไหมผมชอบคำตอบของท่านนะ ยังไม่พูดต้องพูดฮุกกลมถ้าถึงขั้นฟอกไตนะไม่ต้องบวชละ <laughs> ถ้าคุณถึงขั้นฟอกไตเนี่ยคุณก็ไม่ต้องบวชละเพราะคุณเป็นป่วยเรื้อรังมันหนักละแต่ทีนี้เราต้องแยกระหว่างการบวช ไม่บวชกับฮุกกลมว่าผิดใช้ได้ใช้ไม่ได้ ศีลอดใช้ได้ไม่ได้ก่อน บางคนเขาเป็นไตก็จริงแต่เขายังไม่เป็นหนักถึงขั้นจะต้องฟอกอาทิตย์ละ3 ครั้งเนี้ย อาจจะเป็น เดือนละครั้ง แล้วตอนที่ฟอกมาแล้วสักพักหนึ่งก็กลับมาแข็งแรงอย่างเงี้ยแล้วเขาจะบวชแล้วเขาบวชแล้วเขายังแบบว่าเขายังไหวถ้าเขาไหว นะครับ ถ้าหากว่าเขาไหวต่อให้เขาไหว การฟอกไตมันคือการเอาเลือดออกจากตัวจำนวนมาก การฟอกไตนะ มันคือการเอาเลือดออกจากตัวจำนวนมาก แล้วใช้สารเคมีบางชนิดนะครับเอาเลือดไปฟอกข้างนอกแล้วใช้สารเคมีใช้ สารอาหารต่างๆทำให้เลือดเนี่ย มันมีออกซิเจนมันมีสารอาหารเพราะว่าไตเขาไม่ดีแล้วมันไม่สามารถฟอกได้เองก็ต้องใช้เครื่องมือในการเอาไปฟอกข้างนอกนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเพลียอย่างมาก เขาเพลียอย่างมากดังนั้นคนฟอกไตเนี่ยคือคนที่ได้รับสิทธิ์ในการผ่อนผันแล้ว นะครับในการผ่อนผันต่อให้เขาจะบอกว่าเขาไหวบวชวันนั้นของเขาเสียไปแล้ว การฟอกไตเสียบวชครับเสียศีลอด เพราะ นะครับมันคือการเอาเลือดเอาจำนวนมากทำให้คุณเหนื่อยทำให้คุณเพลียและมันจะต้องเอาสารอาหารเข้าไป มีกระบวนการในการฟอกเลือด นั่นหมายความว่า เลือดที่มันได้รับการสารอาหารแล้วแล้วมันกลับไปสู่ในร่างกายก็เท่ากับการกินเข้าไป ใช่ไหมมันก็คือเท่ากับการกิน การฟอกไต คือจัดอยู่ในผู้ป่วยเรื้อรังที่ไม่ไหวแล้วและแพทย์ก็ไม่อยากจะให้ถือศีลอดแล้วเขาก็ถือว่าป่วยเรื้อรังก็จ่ายเป็นข้าวสารไปไม่ต้องถือศีลอดแล้วถ้าเป็นหนักอ่ะ แล้วถ้าวันนั้นเขาคิดว่าเขาบวชไหวเขาอยากจะบวชเขารักการบวชบวชของคุณก็เสียถ้าคุณไปฟอกไตในสภาพที่คุณถือศีลอดอยู่ นะครับ ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปหาหมอมันมีเรื่องการส่องกล้อง เข้าคอ เข้าทวาร ส่องไปดูลำไส้ นะครับเรามาดูนะครับนักวิชาการว่ายังไง เชคอุซัยมีนบอกว่าถ้าการส่องกล้องเข้าไป นะครับสู่กระเพาะอาหารเนี่ย สิ่งใดก็ตามที่เข้าไปสู่กระเพาะอาหารถือว่าเสียศีลอดนะครับเป็นทัศนะของอิหม่ามอะห์มัด อะไรก็ตามที่เข้าไปเสียศีลอดแสดงว่าถ้ามัซฮับฮาบาลีนะถือว่ากล้องเนี่ยที่มัน ผ่านเข้าไปในกระเพาะอาหารต่อให้ไม่ใช่อาหารก็เสียศีลอดเพราะมันเข้าไปแล้ว เพราะการถือศีลอดเนี่ยห้ามสิ่งใดเข้าไปในกระเพาะอาหารใช่ไหม ห้ามสิ่งใดเข้าไปในกระเพาะอาหาร แต่ว่ามันก็มีอีกทัศนะหนึ่งนะครับเชคอุซัยมีนบอกว่าการส่องกล้องไม่เสียศีลอด เพราะไม่นับว่าเป็นอาหารอันนี้ก็มีทัศนะเหมือนกันนะครับนักวิชาการก็ขัดแย้งกัน แต่นอกจากว่ากล้องนั้นจะถูกทาด้วยกับ สารเจล ถ้าถูกทาด้วยเจล เพื่อที่จะช่วยในการหล่อลื่นไม่ให้ ไปขูดกับ กระเพาะก็ต้องใส่สารหล่อลื่นเข้าไปถ้าสารหล่อลื่นนั้นมันผ่านเป็นกล้องเป็นตัวกลางในการนำสารหล่อลื่นนั้นเข้าไปในกระเพาะเนี่ยถือว่าเสียศีลอด ถือว่าเสียศีลอดดังนั้น เลี่ยงก่อนถ้าเป็นกลางวันหรือว่า ถ้าเป็นกลางคืนได้ก็เลื่อนเป็นกลางคืนแต่ถ้าว่าไม่ได้จริงๆนะครับไม่ได้จริงๆ ก็นับว่าการถือศีลอดนั้นเสีย นะเพราะมันต้องมี สารอะไรเข้าไปช่วยในการที่จะนำกล้องเข้าไปอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเสียบกล้องเข้าไป นะครับอย่างเดียวมันจะต้องมีสารหล่อลื่นอะไรต่างๆที่จะทำช่วยให้ กล้องนั้น นะครับมันไหลผ่านเข้าไปในร่างกายของเราโดยที่นะครับสะดวกง่ายดาย ดังนั้นการส่องกล้องเข้าไปในถึงกระเพาะเนี่ย เซฟไว้ก่อนก็คือ ให้ละศีลอดแล้วก็ให้ไปชดใช้ การเอ็กซเรย์นะครับเอ็กซเรย์ฉายรังสีเอ็กซเรย์ฉายรังสีถ้าเราต้องไปหาหมอเพื่อเอ็กซเรย์ฉายรังสีเนี่ย นักวิชาการนะครับตอบโดยเชค นะครับทั้งเชค อุซัยมีนเชคบินบาสเลขเชคหลายๆท่านนะครับบอกว่าการเอ็กซเรย์ฉายรังสีไม่เสียศีลอด นะครับไม่เสียศีลอด นะครับ ประเด็นต่อมาฉีดยาวัคซีน ฉีดยาฉีดวัคซีน ฉีดยาฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็ต้องไม่ดูว่ายาที่ฉีดเข้าไปในร่างกายมันยาอะไร ถ้าฉีดเข้ากล้ามเนื้อแก้ปวด การฉีดเข้ากล้ามเนื้อแก้ปวดไม่ เสียศีลอด นะครับไม่เสียศีลอด ฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาด ฉีดวัคซีนเช่นโควิด วัคซีนอะไร สาย ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A B C ถึง Z อะไรก็แล้วแต่ กรณีฉีดวัคซีนเนี่ยไม่เสียศีลอดนะครับไม่เสียศีลอดแต่ถ้าหากสิ่งที่ฉีดเข้าไป เป็น สารอาหารเกลือแร่ เข้าไปในเส้นเลือด เสียศีลอดเติมหมายความว่าเติมเกลือแร่เนี่ยไม่ได้ เติมเกลือแร่เนี่ยไม่ได้ ถ้าเติมเกลือแร่เนี่ยเสียศีลอดเลย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าถึงขั้นเติมเกลือแร่นอนโรงพยาบาลเนี่ย หยุดเถอะหยุดไปก่อนเถอะ <laughs> นะครับ ท่านถือว่าป่วยมากแล้ว นะแต่ถ้าหากว่ายังถือบวชอยู่เนี่ยถือบวชอยู่แล้วนะครับแล้วไปเติมเกลือแร่ ยังไม่ได้เหนื่อยมากแต่หมอว่าแนะนำให้เติมเกลือแร่ไปพักสักแป๊บนึงนอนเติมเกลือแร่แล้วกลับมาบวชต่อไม่ใช่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าถือว่าเติมสารอาหารเข้าไปในเลือดแล้วนะครับถือว่าเสียศีลอด ต่อมา ฉีด อินซูลินเนี่ยอินซูลินคืออะไรอินซูลินก็คือยาเกี่ยวกับกลุ่มที่เป็นโรคเบาหวาน โรคเบาหวานเนี่ยนะครับคือน้ำตาลในเลือดมันจะสูง พอน้ำตาลในเลือดสูงก็มึนเมาใช่ไหมครับ อินซูลินก็จะไปช่วย ให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมัน คงที่ มันอยู่ในระดับที่พอดี นะครับแล้วก็ ไป เป็นตัวกลางทำให้ อาหารเนี่ยผลิตมาเป็นพลังงาน เพราะ ร่างกายของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมันจะไม่สามารถ ผลิตสิ่งเหล่านี้ได้ และก็ไม่สามารถจะควบคุมน้ำตาลได้นอกจากจะมีตัวยาตัวเนี้ยเข้าไปช่วยลดในเรื่องของน้ำตาลให้มันอยู่ในระดับที่พอดีดังนั้นการฉีดอินซูลินเนี่ยคือยารักษาไม่ใช่ เป็นสารอาหารแต่อย่างใด นักวิชาการเลยตอบว่าไม่เสียศีลอด ฉีดอินซูลินไม่เสียศีลอด นะครับ ฉีดอินซูลินไม่เสียศีลอดเป็นคำตอบของฟัตวาลุจนะดาอิมะขององค์กรถาวรเพื่อการ วินิจฉัยปัญหาศาสนาของประเทศซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ข้อต่อมานะครับฉีดเพนิซิลิน เพนิซิลินเนี่ยก็ยาง่ายๆก็คือยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆในร่างกายนะครับมันมีหลายอย่างมันมีทั้ง ยาแบบกินกับแบบฉีดต้องแยกก่อนเพนิซิลินที่เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียมันจะมีแบบทั้งกินปฏิชีวนะแบบกินแล้วก็แบบฉีด <coughs> ในกรณีที่จะเป็นแบบกินเนี่ยไม่ได้ทุกกรณี ยาแก้ไข้แก้ปวดแบบกินทุกกรณีไม่ได้ แก้ปวดก็ไม่ได้ถ้าเป็นกินนะแต่ฉีดได้ใช่ไหมครับฉีดเข้ากล้ามเนื้อได้แต่กินนะไม่ได้ แต่ถ้าเป็นยาเพนิซิลินที่เป็นยาแก้ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยแต่เป็นแบบฉีดได้ แบบกินไม่ได้ นะครับแบบกินผ่านกระเพาะเนี่ยไม่ได้ แต่แบบฉีดได้ คำถามต่อมาคำถามที่10นะครับผมก็จะอ่านคำถามไปจนกับหมดเวลานะครับหรือว่าใครมีคำถามอะไรจะถาม ในมุศอลลาแห่งนี้นะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการถือศีลอดก็ยกมือถามได้นะครับ ฉีดคีโมรักษามะเร็งไม่เสียศีลอดนะครับเป็นคำตอบของบรรดาอุลามะในประเทศซาอุดิอาระเบียเหมือนกันนะครับฉีดคีโมรักษามะเร็งไม่เสียศีลอด นะแต่ถ้าหากว่าเป็นมะเร็งเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย มันเป็นโรคเรื้อรังและบางทีต้องกินยาฆ่าเชื้ออยู่ตลอดเวลาเนี่ยหรือว่าไปฉีดคีโมมาแล้วมันเหนื่อยมากมันเพลียมากมันเจ็บปวดทรมานมากเนี่ย คนเหล่านี้นะถือว่าเป็นกลุ่มยกเว้นอะห์ลุลอาซาร์ที่ถูกยกเว้นนะครับและ มะเร็งไม่ได้เป็นแล้วจะหายกันได้ทุกคนอีกมันเป็นโรคที่จะเป็นเรื้อรังนักวิชาการบางคนฟัตวานะหลายท่านเลยไม่ใช่คนบางคนหลายท่านเลยที่ฟัตวาว่าถือว่าเป็นอันมะรอดยุรลายุรจาบุรอูฮูก็คือเป็นการป่วยที่รักษาไม่หายเนี่ยอนุญาตให้ละศีลอดและก็ให้เขานั้นเป็นจ่ายฟิดยะแทน ตลอดระยะเวลา30วันของเดือนรอมฎอนและตลอดไปถ้ายังไม่หายและถ้าหากว่าโรคมันกำเริบขึ้นจนกว่าวันหนึ่งโรคมันทุเลานะครับจะเจอยาดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือให้มะเร็งเขาทุเลาลงดีขึ้นดีขึ้นแล้วร่างกายไหวขึ้นก็กลับมาถือศีลอด นะครับเช่นเดียวกันกับโรคเรื้อรังอื่นๆถ้าหากว่าได้รับยารักษาที่ดีแล้วอาการมันดีขึ้น นะครับจากที่เคยบอกว่าไม่หายแล้วไม่ดีขึ้นแล้วแต่วันหนึ่งอัลลอฮ์ช่วยเหลือด้วยกับไปเจออัสบาบสาเหตุหนึ่งสาเหตุใดแล้วเขาดีขึ้นแล้วเขาจะกลับมาถือศีลอดก็ถือศีลอดแล้วก็ไม่ต้องจ่ายฟิดยะ ก็แค่นั้นนะครับ การกรอกเลือดนะครับกรอกเลือดสมัยก่อนมันจะมีเรื่องการกรอกเลือดสมัยนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าที่นั่งกันอยู่ตรงนี้เคยกรอกเลือดกันไหมไอ้ลูกเคยกรอกเลือดไหม กรอกเลือดก็คือการสุครอบแก้วแล้วก็เอาเข็มมาเจาะเจาะแล้วก็ใช้ปั๊มเอาเลือดเสียออกมานะครับเลือดเสียนะไม่ใช่เลือดชั่วนะเลือดเสียนะครับเอาเลือดเสียออกมาตามจุดร่างกายมีหลายจุดมากถ้าคนที่เขาเรียนมาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าจุดตรงเนี้ยแก้ปวดอะไรปวดศีรษะปวดไมเกรนปวดอะไรแล้วเขาจะรู้เขามีศาสตร์ของเขา ในสมัยนบีก็จะ นิยมทำกัน แต่มันมีหะดีษมีการขัดแย้งกันว่าหะดีษที่บอกว่าคนกอกเลือดและคนถูกกอกเลือดเสียศีลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นทัศนะหนึ่งแต่มันก็มีทัศนะที่ถูกต้องเป็นจุมฮุรอุลามะเนี่ยนักวิชาการส่วนใหญ่นะเขาถือว่าการกอกเลือดเนี่ยไม่เสียศีลอด ไม่เสียศีลอดนะครับเพราะอิบนุอับบาสบอกว่าการถือศีลอดนะคือการไม่เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับ เข้าไปในร่างกายแต่เลือดมันคือการออกมานะการออกเลือดนี่มันหลั่งออกมาเนี่ยมันไม่ทำเสียศีลอดแต่มันอาจจะมักรุตรงที่มันเพลีย มันมักรูตรงที่มันเพลีย ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นฐานของการไปบริจาคเลือด และการตรวจเลือด ตรวจเลือดเนี่ยนะครับก็ต้องเอาเลือดออกเหมือนกันแต่การตรวจเลือดเนี่ยมันเป็นการเอาเลือดออกมาที่ปลายนิ้วมือเนี่ยเล็กน้อยเนี่ยมันไม่เพลียอยู่แล้วมันไม่เสียศีลอดแต่มันก็จะไปขัดแย้งกันว่าการกรอกเลือดมันถูกอนุมานกับเรื่องของการบริจาคเลือดมันจะได้ไหม ถ้ากรอกเลือดได้กรอกเลือดตามทัศนะส่วนใหญ่บอกว่าได้เนี่ยนะครับ การบริจาคเลือดในขณะถือศีลอดก็ได้แต่จะมักรุห์ตรงที่ว่ามันเพลีย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันที่ถือศีลอดแล้วมีคนมาขอบริจาคเลือดน่ะใครที่ไม่พร้อมจริงๆนะครับไม่พร้อมจริงๆร่างกายไม่แข็งแรงจริงๆไม่ต้องไปบริจาคเพราะอะไรเพราะคุณนอกได้ คุณเพลียได้แต่นอกจากคนที่แข็งแรงเนี่ยเขาบริจาคได้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาเพราะถ้าหากว่านักวิชาการฝั่งส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่ามักรุห์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจแต่ถ้ามันเป็นภาวะจำเป็นความน่ารังเกียจก็ตกไป ความน่ารังเกียจก็ตกไปก็ถือว่าไม่น่ารังเกียจแล้วถ้าจำเป็นช่วยเหลือพี่น้องกำลังลำบากจะเสียชีวิตอยากจะได้เลือด แล้วเราถือศีลอดก็บริจาคได้ถ้าเราพร้อมเราไหว นะแล้วก็อีก4นาทีครับแบบหนึ่งการเจาะเลือดถ่ายเลือดเล็กน้อยไม่มีปัญหานะครับทำได้เลยไปเจาะเลือดหมอนัดไปเจาะเลือดแม้กระทั่งเจาะดูเลยครับวัดน้ำตาลระดับน้ำตาลใช่ไหมเจาะได้เลยครับไม่มีปัญหาเจาะนิดเดียวไม่มีปัญหา การใช้นิโคตินเดี๋ยวนี้มันมีสมัยใหม่เนี่ยมันจะมีการแปะแผ่นนิโคติน นิโคตินคือการสูบบุหรี่ใช่ไหมครับสูบบุหรี่เนี่ยนักวิชาการบอกว่าเสียเลยเสียเลยนะครับสูบบุหรี่นี่เสียเลย บางคนบอกว่าก็ไม่อิ่มนี่ไม่เกี่ยวมันคุณนำเข้าไปไหมล่ะนำเข้าไปในร่างกายคุณนั่นก็คือเสียเลยแต่มันมีไปอีกประเด็นหนึ่งประเด็นสมัยใหม่ก็คือว่าแผ่นนิโคตินที่เอามาแปะร่างกายเพื่อที่จะ ช่วยลดบุหรี่เลิกบุหรี่ นะครับลัจนะดาอิมะห์นะครับฟัตวาของ องค์กรรมการถาวรเพื่อการวินิจฉัยปัญหาศาสนาเนี่ย ตอบว่าตอนนั้นยุคนั้นนะครับยุคนั้นคือแสดงว่ามีมานานแล้วยุคเชคบินบาสมีชีวิตอยู่เนี่ย เชคบินบาสกับบรรดาอุลามะในยุคนั้น นะครับบอกว่าการแปะแผ่นนิโคตินเนี่ยเสียศีลอดโดยการไปปรึกษาแพทย์อีกทีหนึ่งว่าแผ่นนิโคตินมันทำหน้าที่ยังไงแผ่นนิโคตินเนี่ยก็คือมันจะ ถ้าแปะแล้วระยะเวลาหนึ่งมันจะนะครับสารเนี่ยนิโคตินมันจะเข้าไปในผิวหนังและเข้าเส้นเลือด ดังนั้นก็หูผมเดียวกับการที่คุณดูดเข้าไปนั่นแหละ นั้นการแปะแผ่นนิโคตินเลิกบุหรี่เนี่ยนะครับเสียศีลอด เสียศีลอด ต่อมานะครับการผ่าตัดโดยใช้ยาสลบถ้าถึงต้องใช้ยาสลบนะครับไม่ต้องบวชแล้ว วันนั้นนะครับแต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า คนป่วยเนี่ย คนป่วยที่หรือว่าวันนั้นที่เขาจะต้องถูกนัดไปผ่าตัด แต่ตอนเช้าของวันนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้ไปไหนเนี่ยยังไม่มีอุปสรรคให้เขาจะต้องไปหาหมอเนี่ยและเขา ยังพอไหวเนี่ย <coughs> ฐานเดิมต้องถือศีลอดก่อน ฐานเดิมต้องตื่นมากินอาหารก่อนแม้กระทั่งจะเดินทางฐานเดิมจะต้องตื่นมากินอาหารซะฮุดแล้วเนียดก่อนเมื่อมีอุปสรรคเมื่อไหร่เมื่อนั้นถึงจะอนุญาตให้ละศีลอดได้จนกว่าจะเจออุปสรรค ไม่ใช่เนียดตั้งแต่กลางคืนว่าพรุ่งนี้จะไม่ถือศีลอดทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ได้ นะครับยังไม่ได้รับข้อผ่อนผันยังไม่ได้เดินทางเลยจะเดินทางเนี่ยตอน 8 โมงเช้าแต่ เนียดแต่เช้าเลยว่าจะเนี่ยจะตั้งแต่กลางคืนเลยว่าพรุ่งนี้จะไม่ตื่นมาถือศีลอดนี่ผิดต้องกอฎอชดใช้ด้วย นะครับต้องกอฎอชดใช้ แต่ถ้าการป่วยนั้นมันป่วยทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยอันนี้โอเคท่านไม่ต้องตื่นมากินข้าวละมันป่วยทั้งวันทั้งคืนเลย แต่ถ้าหากว่าเป็นการหมอนัด <coughs> ว่าคุณจะต้องไปเวลานี้เวลานี้เข้าห้องผ่าตัดนะครับแต่ตอนเช้ามาคุณก็ยังเป็นอาจจะเป็น อาการที่มันไม่ส่งผลต่อร่างกายคุณแต่ว่าหมอต้องเอาอะไรออกสักอย่างหนึ่งในร่างกายคุณแต่คุณถือศีลอดไว้เนี่ยเช้ามาก็ต้องถือศีลอดก่อน แล้วถ้าคุณไปวางยาสลบเนี่ยก็ต้องไปดูอีกว่าการวางยาสลบนั้นมันเป็นการวางทั้งวันหรือไม่ถ้าหากว่าการวางนั้นมันตั้งแต่ฟัจรีดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตกดินฮูกลมเดียวกับคนหมดสติถือว่าบวชใช้ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นการวางยาสลบที่สลบไป 1-2 ชั่วโมงนั้น ไม่มีผลบวชของคุณยังใช้ได้อันนี้ในเรื่องฮุกกลมนะในเรื่องฮุกกลม นะครับถ้าชั่วโมง2ชั่วโมงนะโดนวางยาสลบเนี่ยบวชยังใช้ได้ ครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์แล้วก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับประเด็นอีกเยอะเลย ไว้คราวหน้านะครับให้อับดุลอาซิซมาอ่านต่อ ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์